ฮึบฮึบ
อืม
ฮึบ
อืม อืมอืมอืม
ดรเอ็ม พวกเธอดูเก่งมากเลยอะซูเปอร์คิวมีโอกาสไหม
ทีมโลลิต้าเป็นทีมที่เก่ง มีความแข็งแกร่ง และประสบการณ์มากกว่าทีมซุปเปอร์คิวคงรู้เรื่องนี้ดี
Warm up พร้อมนะ ลุย
ว้าว เก่งกันจังเลยอ่ะ
ฮะฮะ
อืมอืม
ฮะฮะฮะ
อืม อืมบอบบี้ทำอะไรเนะ
ฮะ ฮะฮะ ผมหยุดตัวเองไม่ได้ครับมือ
เออเออเออ
อืมอืม
เออ
เออเออ
เออเออเอออืม
เออ เออ
ฮะฮะฮะ
เยอะเออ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 
ฮะ อืม ง่า
เออ
ฮ่า
เออเออเออ
เอ๊ะ
เต้นเก่งมากเลย หัวหน้าทีม
ขอบคุณ
เฮ้ย
เฮ้ย
ในเมื่อคุณเข้าสู่ลีกดาวเคราะห์ได้ งั้นแสดงความสามารถให้เราเห็นหน่อยสิ
สมกับเป็นทีมเก่าในลีกดาวเคราะห์เปิดเกมมาได้ดุเดือดจริงๆเลย
เฮ้อฉันเอง เหรอ
หา ได้แล้วฮ่า
เก่งมากบ๊อบบี้
ฮ่า
อืม
ฮะ
เอ้อ
เอ๊ะ ฮะ เอ๊ะหรือว่าต้อง ฮะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ฮะ เฮ้ย เฮ้ย ฮะ
เฮ้ย ฮะ ย่า โอ๊ย ย่า